จากกรณีเกิดเหตุแผ่นดินไหวสามจุดห้าริกเตอร์ที่คลองตะเมาเหนือคลองกระบี่ครับท่านผู้ว่า ได้จากการตรวจสอบเป็นยังไงบ้างครับขณะนี้ครับผม
ครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับเมื่อตอนบ่ายสองยี่สิบเจ็ด นาฬิกานะครับทาง ได้เกิดแผ่นดินไหวบนบกนะครับขนาด สามจุดห้า ริกเตอร์นะครับความลึก สอง กิโลเมตรซึ่งศูนย์กลางก็อยู่ที่ตำบลคลองขะเม่าอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยก็เกิดการสั่นไหวในบางพื้นที่โดยเฉพาะทางอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอเหนือคลองนะครับซึ่งอำเภอเหนือคลองก็ ทั้งทั้งสองอำเภอเนี่ยก็ ผมก็ได้สั่งการให้ในอำเภอทั้งสองอำเภอได้ตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของ ภาพรวมก็มอบท่านรองอนุวัฒน์นะครับท่านได้เข้าไปตรวจติดตามดู พื้นที่ต่างๆร่วมกับทางโยธาธิการนะครับแล้วก็ทางปภนะครับซึ่ง ผลการตรวจสอบเบื้องต้นก็ยังไม่พบว่าจะมีอาคารที่ได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวในส่วนของการตรวจสอบเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านรองอนุวัฒน์ได้สรุปให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบครับเชิญเชิญครับ
ครับ เรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็หลังจากเกิดกรณีแผ่นดินไหวในพื้นที่เหนือคลองซึ่งรับรู้ได้ในพื้นที่อำเภอเหนือคลองแล้วก็ทางอำเภอเมืองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้สั่งการนะครับให้ผมลงไปตรวจสอบในพื้นที่ที่ มีคนมาขอรับบริการหรือว่าอยู่กันเป็นจำนวนมากที่สองจุดนะครับที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญคือที่โรงพยาบาลกระบี่แล้วก็ทางสนามบินท่าอากาศยานกระบี่นะครับในส่วนของโรงพยาบาลกระบี่เลยอย่างนี้ครับได้ไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าตัวโครงสร้างอาคารตึกสูงอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบนะครับก็ยังมีลักษณะที่ที่มีความแข็งแรงมั่นคงและก็เรียนด้วยความ มั่นใจว่าตึกที่ได้มีการก่อสร้าง ที่เป็นอาคารโรงพยาบาลเนี่ยเป็นตึกที่สามารถรับนะครับในเรื่องของหากเกิดกรณีเรื่องของแผ่นดินไหวได้แต่ในส่วนที่ยังมีข่าวว่ามีลักษณะของตึกมีรอยร้าวเรียนว่าเป็นตึกที่เป็นห้องซีทีสแกนนะครับเป็นตึกชั้นเดียวตรงบริเวณที่เกิดร้าวเนี่ยเกิดจากเป็นการต่อเติมของของของตัวอาคารซึ่งอันนี้เป็นโครงสร้างที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็เลยมีการยุบตัวอะไรต่างๆซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแผ่นดินไหวแต่อย่างใดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเกิดเหตุเนี่ยทางโรงพยาบาลก็ดำเนินการเรื่องของการพาผู้ป่วยนะครับลงมาจากตึกมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยต่อไปซึ่งในที่สุดเนี่ยก็จากการพูดคุยทางท่านผอ.โรงพยาบาลท่านบอกว่าเดี๋ยวคงจะได้มีการกำหนดแนวทางที่มีความรัดกุมยิ่งขึ้นที่จะดูแลผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่เข้ามาใช้บริการหากเกิดเหตุกรณีแผ่นดินไหวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีจุดในการรวมพลวิธีการที่จะพาผู้ป่วยอะไรต่างๆรวมถึงญาติผู้ป่วยเนี่ยเข้ามาสู่จุดที่ปลอดภัยได้อย่างไรผมเรียนด้วยความมั่นใจครับว่าในส่วนของความพร้อมของทางโรงพยาบาลกระบี่เนี่ยสามารถที่จะดูแล ผู้ป่วยผู้มาใช้บริการได้เป็นอย่างดี ในส่วนของท่าอากาศยานกระบี่ครับจากการลงไปพื้นที่ไปตรวจดูนะครับก็ได้รับรายงานจากเจ้าที่นะครับจากฝ่ายประชาสัมพันธ์และก็เจ้าที่ที่ทำงานในฐานะผู้บังคับการในวันในวันนี้ก็เลยทราบว่าในส่วนของการรับรู้กรณีที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยเจ้าที่แจ้งว่ารับรู้ว่ามีการสั่นไหวนะครับแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักแล้วก็ทางท่าอากาศยานกระบี่ก็ได้ให้ทางหน่วยเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่รันเวย์นะครับที่ที่ใช้ในการขึ้นลงของ เครื่องบินต่างๆก็ปรากฏว่าไม่มีรอยร้าวรอยปริแยกแตกลานแต่อย่างใดซึ่งสามารถให้บริการได้เป็นปกตินะครับตอนนี้เที่ยวบินต่างๆก็สามารถให้บริการได้เป็นอย่างดีและก็เรียนว่าตอนที่เกิดเหตุนะครับไม่ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาสอบถามหรือรับทราบรับรู้ในเรื่องของการสั่นไหวแต่อย่างไรครับ
ครับ ในเรื่องของการสำรวจความเสียหายเนี่ย ผมก็ได้ให้ทางทุกอำเภอนะครับได้ร่วมกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไปหลังจากนี้ด้วยนะครับถ้าหากพี่น้องประชาชนได้ตรวจสอบบ้านเรือนของตัวเองนะครับถ้าหากว่าพบว่ามีรอยร้าวหรือมีรอยแตกอันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ก็ขอให้ท่านได้แจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ท่านอาจจะเป็นเทศบาลเป็นอบตนะครับซึ่งทางอบตเทศบาลก็จะได้แจ้งไปที่อำเภออีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วอำเภอก็จะได้แจ้งแจ้งมาที่จังหวัดจังหวัดก็จะได้มอบหมายให้ทางโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยลงไปตรวจสอบถ้าหากว่า มีรอยร้าวที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวจริงเราก็จะมีการประกาศภัยนะครับแล้วก็จะมีการให้การช่วยเหลือตามระเบียบต่อไปนะครับในเรื่องนี้ ส่วนเรื่องที่อยากจะนำเรียนให้ทราบนะครับ ทางจังหวัดก็ได้ประสานงานกับทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับว่าการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้เกิดขึ้นทางบกซึ่งไม่เกี่ยวกับสึนามิใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะสึนามินี่ก็จะเป็นเรื่องของรอยเปลือกโลกทางทางน้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องต้องเรียนยืนยันนะครับว่าไม่เกี่ยวข้องกันแล้วก็ที่ได้นำเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนก็คือทางกรมธรณี นะครับ กรมทรัพยากรธรณีก็ได้มีการวิเคราะห์สาเหตุการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับว่าเกิดจากรอยเลื่อนคลองมะลุยนะครับซึ่งในส่วนนี้จัดเป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กแล้วก็ไม่ไม่มีความเชื่อมโยงกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมาที่เกิดขึ้นในทุกระยะนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ซึ่งผมก็ได้รับข้อมูลว่าน่าจะปีห้าแปดก็เคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เรียนให้ทุกท่านได้รับทราบในส่วนของการเตรียมการของจังหวัดนะครับก็เรียนให้ทราบว่าทางจังหวัดเนี่ยได้มีแผนที่จะรับมือกับ ภัยธรรมชาติอยู่ตลอดนะครับแล้วก็มีการซักซ้อมตลอดล่าสุดก็ผมก็มอบให้ท่านรองอนุวัฒน์แล้วก็ทาง บูรณาการร่วมโดยเฉพาะทางท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดกระบี่ทั้งสามท่านนะครับท่านก็ให้ความสำคัญแล้วก็ปรึกษาหารือกันแล้วก็มาบูรณาการกันแล้วก็ลงไปตรวจสอบทั้งสามสิบสาม เอ้ย สามสิบสองหอเตือนภัยนะครับก็พบว่ามันมีอยู่สามหอเตือนภัยที่ ที่ทดสอบวันพุธตอนเช้าแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงชาตินะครับแล้วก็ไปตรวจสอบดูปรากฏว่ามันมันขั้วขั้วไฟมันเสื่อมนะครับแล้วตอนนี้ก็มีการปรับปรุงแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเรียนว่าทั้งสามสิบสองหอเตือนภัย สามารถที่จะใช้การได้ ซึ่งกรณีที่หอเตือนภัยจะทำงานเนี่ย ถ้าเป็นกรณีแผ่นดินไหวเนี่ยถ้าหากเกินสี่ริกเตอร์นะครับทาง กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็จะแจ้งไปที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ศูนย์เตือนภัย พิบัตินะครับแล้วก็เราก็จะมีการกดสัญญาณเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้อพยพไปในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับซึ่งครั้งนี้ก็ยังไม่อยู่ในหลักเกณฑ์คือไม่เกินไม่เกินสี่ครับเพียง สามจุดห้า เพราะฉะนั้นหอเตือนภัยก็จึงไม่ได้มีเสียงเตือนใดๆซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับข่าวลือนะครับข่าวลือว่ามี สัญญาณเตือนภัยจากหอเตือนภัยดังขึ้นซึ่งได้ตรวจสอบทุกหอเตือนภัยนะครับว่าไม่มีสัญญาณเพลงชาติเกิดขึ้นใดๆนะครับตรงนี้ก็ต้องต้องเรียนให้ให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เป็นสื่อกลางให้พี่น้องประชาชนได้ได้รับทราบด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่อง แหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็ไม่ไม่ได้รับผลกระทบไม่ได้รับความเสียหายนะครับโรงแรมต่างๆก็มีการตรวจสอบนะครับทั้งที่อ่าวนางทั้งที่เกาะพีพีนะครับ ก็ ก็ตรงนี้ก็ยัง ยังเปิดให้บริการปกตินะครับ ส่วน ในในภาพรวมขณะนี้ก็ก็เรียนยืนยันนะครับว่าว่ายังยังไม่มีผลกระทบ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดก็ให้ดำเนินการตรวจสอบต่อตามที่ผมได้ได้นำเรียนนะครับแล้วก็มาแจ้งกับทางจังหวัดนะครับ
ท่านผู้ว่ามีความกังวลไหมฮะกับการที่เราอยู่บนรอยเลื่อนของมะลุยเนี่ยมันจะมีผล หรือว่าอาจจะเกิดแผ่นดินไหวอีกหรือเปล่าต่อไปเนี่ย
ตรงส่วนนี้ผมก็ต้องเรียนนะเพราะว่าเรื่องภัยธรรมชาตินี้เราก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคตได้ว่า ว่ามันจะเกิดหรือมันไม่เกิด ซึ่งในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยผมผมมองว่าเราเราต้องอยู่ต้องอยู่กับ กับกับธรรมชาติให้ได้นะครับอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาอาจจะคุ้นเคยเพราะว่าเกิดบ่อยนะครับเขาก็จะมีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องต้องดำเนินการคือคือคือการเตรียมความพร้อมตลอดนะครับในเรื่องของสตินะครับโดยทางฝ่ายราชการเนี่ยทุกทุกทุกหน่วยก็ต้องมีความพร้อมแล้วก็มีมีแผนรองรับแล้วก็มีการฝึกซ้อมโดยตลอดถ้าหาก เกิดขึ้นจริงๆเราก็ต้องพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ลดการสูญเสียให้ให้มากที่สุดนะครับ
กระบี่ยังมีอะไรที่ยังขาดในการเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นบ้างไหมฮะ
พูดถึงจังหวัดกระบี่เนี่ยสิ่งสิ่งสำคัญถ้าจะรับมือได้เนี่ย ผมขึ้นผมคิดว่ามันต้องขึ้นอยู่กับการบูรณาการทุกทุกภาคส่วนต้องต้องต้องช่วยกันนะครับ ถ้าถ้าเกิดเหตุแผนที่รองรับเนี่ยเราก็จะร่วมร่วมมือกับทุกทุกหน่วยเลยทั้งทั้งทหารบกทหารเรือตำรวจตำรวจน้ำตำรวจท่องเที่ยวรวมทั้งหน่วยงานส่วนกลางด้วยที่เขามี เครื่องเครื่องมือเช่นมีเฮลิคอปเตอร์มีอะไรต่างๆที่จะจะมามาช่วยกันถ้าลำพังของของจังหวัดเนี่ยเรื่องเรื่อง เครื่องมือเครื่องใช้นี่ก็อาจอาจจะยังยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ต้องอาศัยบูรณาการแล้วก็กำลังจากทุกภาคส่วนนะครับ
ทางมหาดไทยสั่งการอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะท่าน
ขณะนี้ทางทางมหาดไทยก็ให้ติดตามดูสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ให้ทางพื้นที่เนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบดูผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วก็รายงานมาที่จังหวัดนะครับแล้วก็ที่ผมนำเรียนนะครับว่าถ้าถ้าหากได้รับผลกระทบก็ให้รายงานเข้ามาเราก็สามารถที่จะประกาศภัยได้แล้วก็ให้ความช่วยเหลือตามระเบียบนะครับก็จะมีเงินช่วยเหลือนะครับแต่ตรงนี้ต้องต้องเกิดจริงๆนะครับเกิดเหตุจริงๆเพราะว่าเราก็จะมีการตรวจสอบอย่างอย่างแท้จริงด้วยนะครับ
นอกจากแถลงข่าววันนี้แล้วเราจะมีการสื่อสารให้นักท่องเที่ยวมั่นใจรวมถึงพี่น้องประชาชนใน จังหวัดอื่นๆมั่นใจไหมคะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้รุนแรง ในจังหวัดของเรา
ตรงตรงนี้บางทีผมผมพูดเองทาง นักท่องเที่ยวอาจจะไม่เชื่อนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ซึ่งดูแลเรื่องนี้ก็ได้ออกมายืนยันว่าไม่มีสึนามิแน่นอนทางกรมทรัพยากรธรณีก็ได้ออกมายืนยันแน่นอนว่าการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้ เป็น แผ่นดินไหวขนาดเล็กนะครับ สามจุดห้า ริกเตอร์ ซึ่ง ไม่มีความเชื่อมโยงกับของประเทศเมียนมานะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องต้องผู้รู้มาให้คำอธิบายถ้าผมพูดเองผมว่าชาวบ้านอาจจะไม่เชื่อถ้าผมพูดผมก็ต้องพูดในลักษณะของของการเตรียมพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถ้าหากเกิดเหตุขึ้นนะครับ
สุดท้ายครับท่านผู้ว่าจะฝากอะไรไปถึงพี่น้องประชาชนบ้างหรือว่าผู้ประกอบการต่างๆนะครับ
ก็ขอฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า เรื่องภัยธรรมชาติเนี่ยเราเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่อย่างไร ขอให้ท่านอย่าตื่นตระหนกแล้วก็มีสติถ้าหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับแล้วก็อย่าหลงเชื่อข่าวลือข่าวลวงอะไรต่างๆซึ่งข่าวต่างๆเนี่ยให้ ให้ท่านรับทราบรับฟังจากสื่อที่เป็นของทางราชการเท่านั้นนะครับเพราะว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะมีผู้ ไม่หวังดีนะครับเพื่อปั่นกระแสอะไรต่างๆขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องต้องฝาก ทุกท่านให้มีวิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ